ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ โอ้โห ฝนนะคะ ฝนหนักเลยวันนี้ค่ะ หลังจากที่พวกย่าหนิงลงเขามาแล้วนะคะ ไปหาเห็ดลงเขามาแล้วนะคะ ฝนนี่ค่ะ โอ้โห ถ้าลงมาไม่ทันนี่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เอฟ ซี แต่ดีนะคะยังลงเขามาแล้วนะคะ โอ้โห เพื่อนยังไม่มานะคะอ้าวตอนนี้ถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ เราหากันไม่เจอแล้วก็โอ้โห โอ้โหลำบากมากเลยนะคะ ดูสิคะ โอ้ยฝนตกหนักมากมากเลย โอ้โหปิวปิวทั้งลมด้วย โอ้โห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  ทั้งลมทั้งฝน ไปพวกหาเห็ดยังไม่กลับนะคะ ตอนนี้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ยังไปต่อ โอ้ย พรุ่งนี้เราขึ้นไปแต่ตีสามนะคะ ไปหาเห็ดนะคะ เอาไฟส่องกบขึ้นไปเลย โอ้โห โอ้ยฝนฝนฝนถล่มทลายเลย อ่าฝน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  โอ้โห โอ้โห ลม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  โอ้ลมด้วยฝนด้วย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนาะ ว้าน้ำไหลเข้าบ้านเข้าช่องเลยนะคะ เอฟ ซี ฝนสาด โอ้โห รอบนี้ โอ้โหรอบนี้หนัก รอบหนักกว่าทุกครั้งในหนึ่งปีนี้นะคะ ไม่เห็นรอบไหนจะหนักขนาดนี้นะคะฝนนะคะแรงขนาดนี้นะคะ ดีแต่พวกเราลงเขามาก่อนนะคะบุญหลายบุญหลายนะคะบุญพวกเราเยอะมากเลยนะคะที่ได้ลงเขามาก่อนนะคะตอนนี้เพื่อนยังไม่ลงมานะคะเพื่อนเขาไปหาต่ออีกนะคะกลุ่มหนึ่งนะคะเขาเอามาขายแล้วเขาไปหาอีกรอบสองนะคะตอนนี้เขาคงติดฝนอยู่บนภูเขานะคะแต่ว่าพวกเรานะคะไปไม่ได้อีกรอบสองเพราะเราเหนื่อยมากนะคะพวกเราก็เลย อ่าลงมา พักเลยนะคะว่าจะพรุ่งนี้จะขึ้นไปนะคะแต่บุญเราจริงๆนะคะ ถ้าไม่งั้นนะคะเราคงติดฝนโอ้โหโอ้ยล้ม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 โอ้โหดูสิคะ เอฟ ซี โอ้โห เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วฝนเข้ามาอย่างนี้ห้องคงจะเปียกหมดเลยเนาะ โอ้โหนะคะลมมาเต็มๆเลย โอ้โห หนักมากเลย โอ้ยบ้านช่องคนโอ้โห อะไรจะหนักขนาดนี้เนาะ โอ้โห ดูสิคะทั้งลมทั้งแรง ฝนร้อยรอบนี้ น้ำโอ้โหท่วมนานะคะ โอ้โหเดี๋ยว พอฝนหยุดนี้จะพาไปส่องน้ำที่นานะคะ ตอนนี้แม่เจ้ยก็ติดฝนอยู่บ้านย่าหนิงนะคะยังกลับไม่ได้นะคะ ติดฝนกันอยู่นะคะ อ่าหลังจากที่เรามาจากหาเห็ดกันนะคะ แล้วเราก็มาพักกินข้าวกันนะคะ ก็ยังไม่ได้กลับนะคะนอนซมกันอยู่เหนื่อยกันเนาะ แล้วตอนนี้ฝนไม่นานนะคะฝนก็ลงมาเลยนะคะถ้าฝนตกแบบนี้เหมือนเมื่อวานนี้นะคะพวกเราคงจะลำบากแน่เลยนะคะเพราะว่าพวกเราอยู่บนเขานะคะพวกเราก็คงลงมาไม่ทันนะคะแต่นี่นะคะโอ้ยเรามีบุญนะคะ เรามีบุญมากๆเลยทำให้พวกเราลงมาทันลงมาเร็วลงมาถึงบ้านแล้วฝนค่อยตก สุดยอดเลยนะคะบุญที่สุดเลยนะคะโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะคะ น่ากลัวมากๆเลยทั้งลมทั้งฝน ถ้าเราไม่เห็นกันนี่ไปหาเห็ดนี่ถ้าเราไม่เจอกันฝนตกแบบนี้เราเรียกหากันไม่เจอเลยนะมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะค่ะต้องมาใครมามันเลยเพราะว่าจะไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะใครจำทางได้ก็มาใครจำทางไม่ได้ก็ต้องอ่าเดามาแล้วเนาะนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรนะถ้าฝนตกเรียกหากันไม่ได้ยินเลยนะคะ
ไปเนี่ย
เอ่อ
เป็นกระซ่าว่านะ
มี โอ้โห
ไปมา
มันแรงมากๆเลยเอานี่ปลาก็คงจะลงเนาะ ใช่ ไปหาปลาไปหา โอ้ยอะไรโอ้ยเขียดน้อยท่านนี้ไปใต้ใต้เขียดสองเขียดน้อยเลยใช่ เขียดน้อยนี่ก็จะเขียดขาคำเขียดน้อยโอ้โหอึ่ง
ซุ่มไม่ได้มากก็บอกแค่อันยูทูบรู้น่ะ
ใช่ตอนนี้เต็มเขาอยู่คงจะวิ่งกันเป็นลาบเลยแหละเพราะว่าเขาเพิ่งไป ตอนที่เราลงมาน่ะเขาเพิ่งขึ้นเองเขาแม่เหนียว เขาหอยด้วยมีหอยด้วยไปนะเออกำลังขึ้นเขาไปเลย นะคะตอนนี้เขาคงจะติด โอ้โหติดฝนกันอยู่นะคะ นี่โอ้โหไม่คิดนะคะ ไม่คิดเลยว่าฝนจะแรงขนาดนี้โอ้โหดูสิคะโอ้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 หลบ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  หลบก่อนขอหลบก่อนนะคะ โอ้โหประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วยดูคลิปให้ย่าหนิงที่ช่วยชมโฆษณาให้ย่าหนิงนะคะขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะจงโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะคะตลอดปีตลอดไปนะคะเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะขอขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ค่ะ